ไหนดูดิ โอ้ยดำหมดเลย ดำต้อง6ตัว สีเทาตัวหนึ่ง สวัสดีครับผม ก็จะมาพาทุกคนมาดูกับเจ้าตาลครับผม เพิ่งออกลูกวันนี้ครับผม เมื่อช่วงเช้าๆครับผม หนูหลังอานหรือเปล่าวะ หลังอานหรือเปล่าวะ ไหนดูดิ ดูดนมจุ๊บๆเลย เดี๋ยวกินนมกินนม พอซื้อนมมาให้แล้ว กินนมกินนม กินนมไหม เอานมไหม เฮ้ยไหนดูดิดูดิ ไหนดูดิ น่ารักน่ารัก